ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
เอาละครับ โดยลำดับแรกนะครับ เป็นของทางด้านของทีม
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่าย เลือก
Respawn Legend นะครับ ได้ทำการแบน แบนเซเลเทีย แล้วก็แบนแวนนะครับ อ้าว เหมือนจะเลือกแอนเนมาเป็น roam ครับ แล้วก็เลือกไฮยาเตะมาเป็น carry พี่เอาอ่านทีมนิดนึง
แน่นอนว่าผมหยิบฮานาเตะอย่างนี้ฝ่ายตรงข้าม หยิบตัวเคาน์เตอร์อย่าง ตีมี่มาเลยครับผม เพื่อที่จะ stun การเข้าทำของฮายาเตะด้วยคนในบลิด
น่าจะ ครับแล้วก็มาจานะครับมาจาฟาร์มนะครับถือว่าเป็นตัวโกงมากเลยนะครับใน patch นี้นะครับมาจานะครับ
แต่จริงๆ มาจ้าตัวนี้สามารถ flex ได้ฮะเลนกลางก็ได้เลนบนก็ได้ หรือว่าปากก็ได้ที่เราเห็นเห็นกันมา
อ้าวและยังดีที่พวกเขาเอาจริงเอามาเอาคาเฟนี่มาเอาคาเฟนี่มาเจอกับฮายาเตะครับผม เอาละครับดูครับจะเลือกเป็นอะไรครับตอนนี้นะครับ ตำแหน่งป่าอ้าวป่าเลือกเป็น
โอ้บีโร่ครับผม
บิวโรครับผม บิวโรครับถือว่าเป็นตัวล้วงที่รวดเร็วและฉับไวมากครับสำหรับบิวโร
assassin เก่งมากเลยนะ patch นี้ หรือว่าจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า
เปลี่ยนใจหรือเปล่าอ้าวเป็นบิโร่นะครับผมเอาละครับคาเฟนี่ยังไงครับคาเฟนี่เขาเลือกไว้แล้ว
แบน เข้าสู่ ban phase แล้วผมแบนฟลอเรนติโนไปเป็นตัว top lane นะ solo lane เป็นตัวที่เลนแข็งมากครับผมฟลอเรนติโน
อ่าแบน ใช่ครับเป็นตัวที่ยืนเลนนานแล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่ สามารถหนึ่งต่อห้าก็ยังได้ครับถ้าลำเก่งครับเอาละครับแบนโตโร่นะครับโตโร่ใน patch นี้นะครับถือว่าเป็นตัวที่ทำ
อ่า
ซีซี ได้ดีมากครับในใน patch ในใน patch ในเกม อาร์ วี นี้โตโร่เป็นถือว่าเป็นตัวเลือก roam ที่ดีมากครับแต่ได้ทำการแบนไปแล้ว
เพราะฝั่งตัวเองไม่น่าจะหยิบโตโร่ไปชนกับฮายาเตะอยู่แล้วผมเพราะว่ามันแพ้ทางก็เลยแบนไปก่อนเลยครับ
ใช่ครับเพราะฮายาเตะเป็นตัวละลายแท้งอยู่แล้วครับ
แล้วคีล่าครับผมตำแหน่งป่าอ๋ออีกฝั่งหนึ่งยังขาดป่าอยู่นะยังขาดป่าขาดเลนกลาง
อ่าแบนคีร่าครับผม
ตัวสุดท้ายจะแบนเป็นอะไร ฝั่งตรงข้ามยังขาดเป็น mage นะ mage กับ top lane
ใช่ครับ
อาจจะแบนเป็น กาเวล่าไหมหรือไอรอนโอ้โหแต่แบน
อ้าวแบนฉีครับผม
top lane ฉี่ครับ
อ่าแบนฉีครับแบน offlane เป็นทางด้านของฉี อ่าแล้วครับแล้วเขาจะ draft กันยังไงครับจังหวะนี้ เป็นทางด้านของทีม Respawn Legend ครับจะเลือกอะไรมา
ยังมีลูอี้เลนกลางอยู่นะ ถ้าจะเล่นแบบ split push แล้วก็ เรียกรวม fight ทีเดียว
ตอนนี้ยังขาดในทางด้านของ mage แล้วก็ offlane นะครับตอนนี้อ้าวเอนโซครับเอนโซตอนนี้เขาเลือกได้หยิบเอนโซมา
อืม
เอนโซมา เอนโซเอามาเอนโซครับเอนโซอ้าวเอนโซ offlane ครับ เอาละครับ
ซาต้ามาเลยครับผมตัวที่เขาทำสองศูนย์มาเข้ามา final ได้
ใช่ครับยังดีที่พวกเขาเอาจริงเอาเหมือนเหมือนจะไม่เอาตาต้าครับแต่เอา
อ่าอ่า
mage mage ครับเอาเลือกไปเรื่อยๆครับ เลือกไปเรื่อยๆครับดูเขาจะเอา mage ตัวอะไรมา
แต่คิดว่าน่าจะซาต้านั่นแหละตัวมั่นใจเขา
ใช่ครับ อ่ามูลานครับมูลานก็โหดครับ
มูลา
patch นี้ครับ อ้าววันเดอร์วูแมนครับหรือว่ายังไงครับ
แต่ผมว่าเอนโซของฝั่ง Respawn เนี่ยน่าจะเป็น โรมมิ่งนะฮะแล้วก็ปล่อยให้เอเนเต้ไปเลนกลาง
ใช่ครับ อ่าครับวันนี้เซลฟิตเซลฟิตก็น่าใช้เซลฟิตใช้ได้อ้าวเซลเอาเซลฟิตมาครับ
อ่า
ถือว่าเป็นตัวที่ถึกแล้วก็ล้วงได้ดีมากครับ เอาละครับ ต่อไปครับ เขาต้องเลือกเป็นทางด้านของ mage แล้วนะครับซาจ้าป่าไม่ mage แล้ว เอา mage เอาแรดครับผม โอ้โห ถือว่าเลือกได้ดีครับ อ้าว แล้วเลือกเป็นทางของบะ
อ่า ไบรอนนะผม
ไบรอน อ่า แล้วตอนนี้ทำได้ทำการสลับตัวกันเล่นเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ โอเคครับ อย่างนี้ที่พวกผมเอาจริงนะครับ ฟาร์มจะเป็นเซลฟิต roam จะเป็นติมี่ และ mage จะเป็นแรด น่าจะ offlane และ offlane เป็นมาจาครับ ส่วน carry จะเป็นคัฟเฟนี่ และทีม Respawn Legend roam เป็น
รวมเป็นเอนโซครับผม
roam ก็อาจจะใช่ครับ อาจจะเป็นเอนโซ ผมสับสนอยู่ว่าเขาแอดเน็ตเขาแอดเน็ตมา roam หรือเปล่า แต่แอดเน็ตผมดูทรงเขาน่าจะเล่นเป็น mage ครับ และ carry เป็นไฮยาเตะ แล้วก็ offlane เป็นบารอนนะครับผม และป่าเป็นวิโร่ครับ
อ่าทั้งสองไฟเป็น comp ที่เด่นสู้ทั้งคู่เลยนะไม่ไม่มีตัวขึ้นบ้านเลย น่าจะขึ้นบ้านกันทั้งสองทีมเลยครับ
ใช่ครับ
มาดูว่าผมว่าช่วงต้นเกมใครจะได้ advantage กว่ากันนะ
ใช่ครับ
หยิบอิมโซมาอย่างนี้แสดงว่าอยาก put pressure ต้นเกมแน่ๆฮะ แต่ก็มีระวังนะมีตีมี่อยู่ตี
ใช่ครับ
มี่นี่ ต้นเกมก็แรงอยู่เหมือนกันนะผมกับเอนโซที่ตัวบาง
ใช่ครับ และต้องกันคาเฟนี่ต้องการคาเฟนี่ให้ดีครับสำหรับติมี่เพราะว่าบิโลเป็นตัวที่ล้วงเร็วมากครับผม ต้องกันดีๆ และบารอนครับเจอชนเลนกับชนเลนกับมาจ้านะครับ เราจะดูครับว่าใครเหนือกว่า เพราะว่ามาจ้าแผ่นนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน มาไปมามาเอาเริ่มเกมกันแล้วนะครับตอนนี้ อ่าครับอย่างดีที่พวกผมเอาจริงเลนบนนะครับเซลฟิตไปกับมาจ้าครับผม
กระโดดมาก่อนเลยครับผม
มาก่อนเลยครับตอนนี้
จะเล่นชีตต้นเกมฮะ
อ่าเลนล่างเป็นทางด้านของแก๊กครับอ้าวเหมือนผมจะดูผิดครับเหมือนแอดเน็ตเขาทำมาเล่นเป็นอ่าเขาเล่นเป็น mage จริงๆครับแอดเน็ตครับ
อ่าเล่นเวทไปเลนกลาง
ครับผมแอดเน็ตเล่น mage ครับ ครับเอนโซครับเอนโซตอนนี้เคลียร์ creep เหมือนจะไม่กล้าเข้าไปแลกกันตรงๆครับ ไปมาจาครับเดี๋ยวให้เพื่อนอยู่กับเซลฟิตนะครับผมเซลฟิตไม่ไปฟาร์มเหรอครับเนี่ย อ่าครับเหมือนจะเอา creep เพื่อเอาเวลสองเพื่อไปฟาร์มก่อนนะครับแล้วเซล อันนี้ก็ฟาร์มเรียบร้อย ยังไม่ค่อยจะบวกกันนะครับตอนนี้
มีการเวทป่าเกิดขึ้นครับผมเลนล่าง
เอาเอาเอาตีมี่โดนไฮยาเตะล้วงโดนไฮยาเตะใส่ skill ไปใส่ครับแต่ตอนนี้ก็ยังเอาเอาตัวรอดได้อยู่ครับ เอาละครับแล้วครับเหมือนแต่แรดเขาก็พยายามจะต่อต่อไปใส่แอดนินนะครับเอาละครับโอ้โหมาโถมมาแล้วครับ
เอนโซเริ่มรวมมาเลนล่างครับผม
ใช่ครับเอนโซมาเลนล่างครับ อ่าอ่าโบบารอนกับมาจาครับ
และเหมือนจะโถมไป
อ่าเอาเหมือนจะโถมไปเลนบนครับ
เลนบนนะผมมีสี่คนตรงนี้ต้องไว้ก่อน
อ่าอ่าโบทบารอนเข้าไปครับบารอนเข้าไปใส่ skill ใส่
ไล่เข้ามาโดนสตัน
skill เข้าไปใส่ skill ไปโดน stun อ้าวมาจา first blood ครับ
แรงมากครับผมวิโร่ต้นเกม damage เขาเยอะครับผมก็เลย ใช้เอเวนเทจ
ใช่ครับ
สร้าง first blood ซะเลยใต้ป้อมของตัวใต้ป้อมเขา
อ่าเหมือนจะเอาต่อครับเหมือนจะเอาต่อครับเอนโซครับยังไงครับเอนโซ อ่าเอนโซยังไงครับเอาเข้าไปเข้าไปเช็คพุ่งไหมครับเอาแต่โดนใส่เข้าไป
จะเช็คพุ่มได้ไหมได้สักตัวไหมแต่โดนเตะออกมา
stun โดนแล้วเข้าไปสปัต skill สองเข้าไปเอา
ไถ่เข้าป้อมไปแล้วผมโดนป้อมตีตาย
เซลฟี่ได้ไปคิวครับ
แลกเป็นหนึ่งหนึ่งครับผม
อ่าและตอนนี้นะครับได้ทำการเปิด Dark Slayer ครับ ระหว่างบารอนกับยูโรครับตอนนี้อ้าวแต่ว่าทางฝั่งคัฟฟินี่ก็ได้มังกรไปเหมือนกันอ้าวเล่นล้าครับสลับกันได้ครับ
เป็นการแลก objective ครับผม
เอาละครับแต่บวกกันแล้วครับตอนนี้มาจ้าใส่ skill ใส่บาบารอนแต่บารอนกด skill เด้งเกาะเข้ามาเอาแต่โดนเซลฟี่ล้วงเข้าไป เอาละครับตอนนี้นะครับเก็บไปหนึ่งครับแต่ไม่บวกต่อครับ เรายังไงครับเอายังไงครับเลนกลางครับเอนโซควงโซ่รอครับโดนแล้วเข้าไปใส่ skill ใส่เข้าไปแต่ยังไม่ค่อยเจ็บมากเท่าไหร่เซลฟิตตอนนี้เหมือนจะบวกกันที่เลนล่างแล้วนะครับตอนนี้เหมือนจะเข้ามาบวกและเข้าไปครับวอสเข้าไปใส่ blink ใส่ skill เข้าไปอาซีจะเอาไม่ทันครับโดนบิวโลใส่ก่อนนะครับ
มี Hurricane Storm การซีซีไว้ให้ครับผม
ใช่ครับ อ่าแล้วครับแต่ว่าแต่ว่าต้องแยก fight กันไป ตอนนี้ครับอ่าบารอนมา บารอนมาเจอกับมาจ้าครับโดนเวทเอา
โดนเวทนะผมจะเอไหม
buff แดงไปแล้วแล้วกด ulti หนีครับอ้าวกดพุ่งหนีไปด้วยครับ
กดพูดหนีออกมา
ใช่ครับเอาละครับแต่ตอนนี้เอาเอาเอา
โอ้แต่โดนรถบอลลอนแล้ว
บารอนเข้าไปล้วง buff ฟ้าของทีมครับเนโซยัดเข้ามายัดมาดึงดึงดึงเอาไม่ต่อครับ
เอนโซงัดออกมาได้ มาจ้าเสียนตีไปแล้วนะ ไม่มีคิวเกิดขึ้นนะผมเมื่อกี้
ใช่ครับแต่ตอนนี้เลนกลางครับเอนโซครับเอนโซเจอกับตีมี่แล้วก็คัฟเฟนี่ครับ เป็นยังไงตอนนี้บวกเลนกลางจะดูเดือดมากครับสามสามครับตอนนี้แต่เขาจะแยกกันไปดันเลนหรือเปล่า เลนบนเลนบน เอาเลนบนมีประเด็นครับโดน stun ครับนาจาเอาแต่กด ulti หนีออกมาได้ครับ
มีอันติบเข้ามาพอดีครับผม
ใช่ครับ นาจานี่เป็นตัวที่แบบหนีเก่งมากครับเพราะว่า skill เขา blink ไป blink มาครับถือว่าโหดมาก
ใช่และ skill เขายิ่งดูดเลือดด้วยทำให้ยากตายยากขึ้นไปอีก
ใช่ครับอ้าวคาฟินี่เก็บไคยาเตะไปได้ครับแต่
โอ้แต่ตรงกลาง เก็บคิวไปได้ครับผมแต่ว่าโดนปิดอย่างนี้ครับผมฮายาเตะมา
ใช่ครับ อ้าวหูย
แอนเนเต้มาแต่ว่าแรงมากเหมือนกันนะผมซับซินี่
นะครับเซลฟิล้วงเข้าไปแอดเน็ตตายครับเอนโซเข้าไปกลางวงครับสามต่อหนึ่งแต่เขาไม่เอาสู้ได้โดน
ดูโดนยิงไปเรื่อยๆโอ้โหเจ็บใจนักมันถอยหลังยิงครับผม
คาฟินี่อุ้ย เอาละครับบิวโลครับบิวโลเข้าไปครับบิวโลเข้าไปแต่โอ้โหย
โดนล้วง
โดนคาฟินี่เก็บเข้าไปสองครับเหมือนคาฟินี่เขาจะเกิดแล้วครับ
จะเกิดแล้วครับสี่ศูนย์แล้วฮะอย่างนี้ไม่ดีแน่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับคาฟินี่ออกดาบขึ้นดาบชี้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้และใส่ไปใส่ skill สอง
ใช่ผมจะได้ขึ้นบ้านด้วย
จะได้ขึ้นบ้านป้อมกลางครับตอนนี้คาฟินี่ก็เอาป้อมล่างไปอีกโอ้สถานการณ์ไม่ดีสุดเลยครับ
ผมได้ป้อมล่างด้วยป้อมกลางด้วย
ทีม Respawn Legend ครับจะแก้ไงครับ เพราะว่าเกมตามขนาดนี้ครับผม
แล้วยิ่ง support เป็นตีมี่ด้วยนะ ตีมี่ยิ่งทำให้
ใช่ครับ
ตี creep แล้วได้ตังค์เพิ่มขึ้น อย่างนี้แสดงว่าคาเฟนี่ยิ่งออนไลน์เร็วขึ้นไปอีกแน่ๆครับผม
ใช่ครับ ก็ถือว่าตีมี่ roam ทำให้คาฟินี่นั้นเกิดครับ เพราะว่า skill passive ติดตัวตีมี่ทำให้ ฮีโร่ฝั่งเราได้เงินเยอะขึ้นนะครับ
ถูกต้องครับผม
ครับและใส่ skill สองเข้าไปครับฟินี่เหมือนจะบวกครับตอนนี้ทำยังไงเอนโซโคโซรอครับ จังหวะนี้ครับอ่าเอนโซเข้าเช็คพุ่มครับแต่ไม่มีอะไรกลับมาที่เลนบนนะครับ
อืม
และเข้าไปเช็คพุ่มครับ
จะ on time Dark Slayer ครับผม
เอาเอาพุ่งไปหาแลนแล้วครับแล้วทำไงกด skill สองเข้าไปใส่ครับทีมี่เข้าไปกลางวงครับตอนนี้เริ่มบวกครับคาฟินี่โดนตันคาฟินี่โดนเอนโซลงครับคาฟินี่โดนบาลอน
เช็ค เปิด Hurricane Ball เข้ามา
stun เข้าไปอีกครับแต่คาฟินี่เหนียวมาได้ไหมเอาแต่แลนเหนียวมาได้เอาอุ้ยแลนเก็บเอนโซไปได้ครับ
เอนโซตาย วิโรมาจบ
วิโลเอาแลนไปได้ครับตอนนี้แล้วเก็บตีมี่ต่อครับ
เก็บทุกคนนะผมตอนสุดท้าย แต่แค่มาจ้าคนเดียวไปฮะ
เอาละครับ เหมือนทีม Respawn Legend ยังกลับมาได้ครับ ถือว่า fight ก็ไม่ได้แพ้เท่าไหร่ครับอ้าวแล้วเขาจะเอาป้อมแล้วเขาจะถ่ายป้อมกลางคืนครับตอนนี้ป้อมกลางคืนได้ป้อมกลางไปอ่าครับวีโร่ครับมาเอามังโซโล่มังกรคนเดียวครับตอนนี้เขาจะเขาจะทันหรือเปล่าแต่ว่าฝั่งนั้นตายหมดเลยครับผมว่าทันแน่นอนอ้าวนะครับ เออเอาเอาเซลฟี่พุ่งเข้าไปครับเซลฟี่พุ่งเข้าไป
เปิด Hurricane Ball กัน